สวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมนะครับ P.PRAROP ศูนย์ติวราชการพัทลุงนะครับทางช่อง P.PRAROP Channel นะครับ Learning Station ช่องแห่งการเรียนรู้นะครับซึ่งในแต่ละวันนะครับก็จะมีเรื่องราวต่างๆนะครับสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาพูดคุยกันนะครับให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตประจำวันของเราเกี่ยวข้องกับการประกอบอาชีพต่างๆนะครับและที่สำคัญก็คือทางช่องนี้นะครับยังเป็นช่องที่เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารสำหรับการสอบบรรจุเข้ารับราชการตลอดจนแนวข้อสอบแล้วก็เนื้อหาสรุปต่างๆนะครับมานั่งพูดคุยนั่งบอกกล่าวให้รับชมรับฟังกัน ในส่วนของวันนี้นะครับเรื่องที่ผมจะนำมาบอกกล่าวกันก็คือ เรื่องวันเวลานะครับที่ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับเรามาดูกันว่าวันเวลาอะไรบ้างที่ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ก็รับชมรับฟังคลิปนี้แล้วนะครับอย่าลืมถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปต่อๆไปกันเราไปดูกันเลยครับ อ่า การกำหนดวันเวลานะครับห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับซึ่งก็จะเป็นไปตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับเรื่องกำหนดวันห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับที่สามพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดซึ่งยังคงมีผลมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ วันแรกเลยก็คือเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับนั่นก็คือวันมาฆบูชานะครับจำไว้เลยว่าวันมาฆบูชาเนี่ยขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้ ต่อไปสองนะครับวันวิสาขบูชาก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาของเราซึ่งห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ นะครับวันต่อไปนะครับวันที่สามแล้วนะครับนั่นก็คือวันอารัสาวันอาสาฬหบูชานะครับ ต่อไปนะครับ วันเข้าพรรษานะครับวันเข้าพรรษาเนื่องจากว่าเป็นวันแรกนะครับซึ่งผู้ที่จะอุปสมบทเนี่ยนะครับจะไป ประจำอยู่นะครับที่วัดตลอดจนกระทั่งพรรษานะครับในช่วงฤดูฝนเพื่อที่จะไม่ออกมา เหยียบย่ำนะครับพืชทางการเกษตรอะไรก็ ว่ากันไปนะครับวันเข้าพรรษาจำหน่ายไม่ได้นะครับต่อไปนะครับวันสุดท้ายก็คือวันออกพรรษานะครับวันออกพรรษานี้ห้ามจำหน่าย เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับวันปีใหม่ไม่ห้ามนะครับเพราะว่าถ้าเกิดห้ามวันปีใหม่ห้ามวันสงกรานต์เนี่ยนะครับรับรองได้เลยว่ามีปัญหากันแน่นอนเลยนะครับเพราะว่าวันปีใหม่วันสงกรานต์ของไทยนะเป็นวันแห่งความรื่นเริงเป็นวันแห่งการพบปะสังสรรค์กันเพราะฉะนั้นก็จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ทีนี้เรารู้เรื่องของวันเวลาแล้วนะครับต่อไปเอ้ยวันแล้วนะครับต่อไปเรามาดูกันที่ เวลานะครับเวลาซึ่งห้ามขายนะครับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับก็บอกว่าห้ามขาย เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นอกจากเวลาดังต่อไปนี้นะครับเวลาดังต่อไปเนี้ยสามารถที่จะขายได้นะครับนั่นก็คือเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกานะครับแปลว่าตอนเช้าเนี่ยนะครับถ้ายังไม่ถึง สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นอันขาดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กันตั้งแต่เช้าเนี่ยนะครับเดี๋ยวมีปัญหาแน่นอนเลยนะครับมีปัญหาทั้งต่อสุขภาพแล้วก็มีปัญหาทั้งต่อ ปัญหาสังคมนะครับแล้วก็ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ สิบสองนาฬิกา สิบสามนาฬิกา สิบสี่นาฬิกา สามชั่วโมงตรงนี้นะครับในช่วงของกลางวันสามารถที่จะ จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้แต่ถ้าเป็นหลัง สิบสี่นาฬิกาไปแล้วนะครับ สิบสี่ สิบห้า สิบหก ช่วงนี้นะครับจะมีการเดินทางกันสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเกิดดื่มสุราแล้วไป ประสบอุบัติเหตุ ขึ้นมานะครับเขาเลยห้ามตั้งแต่ช่วง สิบสี่นาฬิกา นะครับถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สามชั่วโมงนี้ก็ ห้ามจำหน่ายนะครับ แล้วก็ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาก็คือถึงเที่ยงคืนสามารถที่จะจำหน่าย เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่อไปได้นะครับซื้อไว้แล้วนะครับเหมือนเวลาที่เคยไปตรวจนะครับเขาก็จะลงบิลไว้ว่าเวลาในการบิลเนี่ยนะครับจะลงไว้ตั้งแต่ก่อน ยี่สิบสี่นาฬิกานะครับเพราะว่าเวลาไปตรวจแล้วถ้าเกิดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายหลัง ยี่สิบสี่นาฬิกาเนี่ยเจ้าของร้านจะมีความผิดนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะ ออกบิลเอาไว้ก่อนนะครับ ทีนี้มันจะมีในข้อยกเว้นนะครับซึ่งภายหลังจาก ยี่สิบสี่นาฬิกาแล้วก็ยังสามารถที่จะจำหน่ายต่อไปได้นะครับนั่นก็คือประการแรกนะครับใน อากาศยานนานาชาตินะครับในอากาศยานนานาชาติเนี่ยสามารถที่จะจำหน่ายต่อไปได้นะครับเพราะว่าไอ้คนที่ไป ขึ้นเครื่องเนี่ยนะครับเขา ไม่ได้ขับเครื่องเองนะครับเขาคงจะไม่มีอันตรายนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ในอากาศยานนานาชาติเนี่ยเนื่องจากว่าบาง ชาตินะครับเขาดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กันเป็น เป็น เรื่องปกติไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะไปจำกัดห้ามเขาเนี่ยมันจะเป็นการไปริดรอนสิทธิของเขานะครับไปขัดขวางต่อการส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศได้เพราะฉะนั้นก็เป็นข้อยกเว้นอยู่ ข้อยกเว้นต่อไปนะครับก็คือในสถานบริการตามเวลาเปิดปิดของสถานบริการนะครับ อ่า ก็ จบนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิดรับชมรับฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้ทำคลิปกันต่อๆไปจะได้หาเรื่องราวที่เป็นประโยชน์นะครับมานั่งพูดคุยกันต่อไป นะครับก็คลิปนี้จบไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ